ผีจากภาพยนตร์เรื่องข้างบ้าน ถูกออกแบบโดยอ้างอิงจากสภาพศพของมนุษย์ โดยผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคุณก้องเกียรติโขมสิริ ได้เปิดเผยผ่าน production note ของภาพยนตร์เอาไว้ว่า นักแสดงที่เล่นเป็นผีในเรื่องนี้มีทั้งหมด 4 คน โดยมีโบกี้ไลออนเป็นนักแสดงหลัก และก็มีอีก 3 คนที่รูปร่างต่างกัน เราตีความกับทีมงานเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ผีของเราเนี่ยจะถูกคิดจากสังขารของมนุษย์จริง ๆ โดยหนังปกติเนี่ยก็จะมีผีเป็นร่างเดียวตลอด แต่ผมจะนำเสนอว่าหลังจากเพิ่งตายใหม่ ๆ จะเป็นยังไง ตายแล้ว 3 วันสภาพศพจะเป็นยังไง หรือถ้าเกิดตายไปแล้ว 7 วันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ดังนั้นการมาของผีในเรื่องนี้จะมาแบบหลายเวอร์ชันครับ ซึ่งทีมเทคนิคพิเศษของเราเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เราเอาภาพของศพจริง ๆ ที่ขึ้นอืดในระยะต่างๆเนี่ยมาติดเรียงกันเพื่อจะเป็นแบบอ้างอิงในการทำงาน แต่วันที่ต้องมีคนนำเสนองานในห้องประชุม จู่ๆก็เปิดคอมพิวเตอร์ไม่ติดขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ แต่พอเดินออกมาหน้าประตูห้องคอมพิวเตอร์มันก็เปิดได้เฉยเลย บางทีคนที่อยู่ออฟฟิศเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนเดินลากไปลากมา จนสุดท้าย ผมต้องตัดสินใจเอารูปศพพวกนั้นลง แล้วก็ไปไหว้ขอขมาเขาครับ